ใช้เจ้ามันตับลองดูครับ ลมมันแรงเสียอย่างเดียว น้ำใสหน้ามีตัวชิบหาย เฮ้ยนั่น นั่นโดน <laughs> บอกแล้ว น่ามีตัวใสสวยด้วย น้ำใสๆครับผมบอกแล้วโดนจนได้เจ้ามันตับเห็นจัดละคาบไปเลย มาแล้วในวันที่ลมแรง เนี่ยครับไปเข้าไปครับผม โอเคครับผมเปล่าด้วยครับเจ้ามันตับมินิครับผม ขอแค่มีตัวแค่นั้นเอง สุดยอดมากครับมันตับมินิ จอยครับผมมีติดกระเป๋าไว้นะครับ โอเคเลยสุดยอดครับผม